สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับ SIT THE GAME ไงครับ อย่างที่บอกไปไว้ในกลุ่ม Morgan City เผื่อบางคนยังไม่รู้ว่าลงภาพสวยยังไงในเซิร์ฟเวอร์ จะมาลงให้ดูนะ สอนลงด้วย จะมาแจกด้วย อันนี้ก็คือภาพปกติของตัวเกม 2.0 เดิมๆ ไม่ได้ลง mod อะไรมาเลยนะครับ ภาพก็อาจจะยังไม่สวยสดใส เท่าที่ควรภาพอาจแตก ถ้าเราปรับไม่พอดี อันนี้คือปรับภาพสุดแล้ว มันก็จะมีแค่นี้แหละ เท่านี้ได้เท่านี้เลย ก่อนที่จะไปลง mod กันเนี่ยให้ทำตามขั้นตอนนี้เลย อย่างแรกกดแท็บด้านล่างกดตั้งค่าฟันเฟือง หลังจากนี้ให้พวกเราทุกคนเนี่ยเข้าไปเปิดตั้งค่านะครับ กดใช้ไฟล์ mod ของฉัน กดเลย และอย่าลืมเปิด mod ท้องฟ้าเพื่อเพิ่มความสวยงาม หรือจะไม่เปิดก็ได้ใครไม่อยากเปิด mod ท้องฟ้าไม่เป็นไร หลังจากนี้ก็ออกจากตัวแอปพลิเคชัน Launcher รีเกมออกแอปได้เลยนะจ๊ะ วิธีอันดับหนึ่งอันดับแรกเลยก็คือการเปิดลิงก์ดาวน์โหลด เหมาจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ YouTube นะเนี่ยเปิดลิงก์เข้าไป บางคนอาจจะเข้าเว็บไปเลยก็ได้ หรือใครมีแอปพลิเคชัน Megafile ก็สามารถเปิดดาวน์โหลดผ่านแอปได้เลยนะ วิธีการดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ ถ้าใครมันยังไม่เข้าไปในเว็บไซต์ดาวน์โหลดก็สามารถเข้าผ่าน Chrome ด้วยการกดแชร์เลยก็ได้ หรือว่าอาจจะเข้าไปเลย บางคนอาจจะเข้าลิงก์เลย บางคนอาจจะเข้าแอป ไม่เหมือนกันนะบางที แนะนำว่าให้ผ่าน Chrome ดีกว่า เมื่อมันดาวน์โหลดแบบเนี้ยขึ้นหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะ แล้วจะผ่านเปิดดาวน์โหลดตรงนี้ผ่านแอปเลยก็ได้ หรือว่าไปกดตรง 3 จุดก็ได้นะครับ แนะนำว่าให้กด 3 จุด ขวาขวาขวาเห็นไหมมันจะขึ้นลิงก์ดาวน์โหลดทางด้านขวามือน่ะแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็รอการดาวน์โหลดของตัวไฟล์ แล้วกดดำเนินการต่อมันจะดาวน์โหลดเข้าเครื่องให้เลย แค่นี้ก็ไปขั้นตอนต่อไปได้เลย สิ่งที่เราต้องมีในการลงไฟล์ตัว ENB ตัวนี้เราต้องมีแอปพลิเคชัน Explorer สามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน Google Play Store นะ เข้าไปที่ Google Play Store ครับกดค้นหาเลยครับ Explorer เอ้ยเป็นพิมพ์ลวนกดไปเลย Explorer ตัวนี้ นี่มันจะขึ้นเป็นไฟล์แอปแบบนี้ Explorer File Manager อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วก็กดอัปเดตอะไรอย่างนี้ เข้าเสร็จแล้วติดตั้งไม่ใช่เข้า ติดตั้งเสร็จแล้วก็เข้าตัวไฟล์ไม่ใช่ไฟล์ App Explorer หน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลย มันอาจจะมี2หน้าจอหรือหน้าจอเดียว ก็ดูตามเอานะ ถ้าใครไม่เข้าใจผมก็ไม่รู้ว่าจะสอนยังไงนะ ต้องเข้าไปที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูลภายในแล้วก็เลือกไปที่Android Data ปุ๊บ มันจะขึ้นแบบนี้ให้เรากด Connect ได้เลยนะ ใช้โฟลเดอร์นี้อนุญาตไปเลยไม่ต้องกลัว หลังจากนั้นเราก็เลื่อนหาอีกตัวของไฟล์ APK Morgan Launcher ใช่ไหม.com อะไรอย่างนั้น นี่ Mobile Morgan Game แล้วก็กดไปที่ไฟล์ปุ๊บ หลังจากนั้น ให้เราออกจากหน้านี้กลับไปหน้าแรกเลยครับ เลือกไปที่หาไฟล์ดาวน์โหลดนะโฟลเดอร์ดาวน์โหลด หรือว่าอยู่โฟลเดอร์ไหนเราก็ไปหาโฟลเดอร์นั้นที่เราโหลดมานะชื่อไฟล์มันจะเป็นแบบว่าไฟล์ ENB เพิ่มความสดใสของภาพ กดเข้าไปในแฟ้มเลยครับ กดไปอีกทีนะปุ๊บ หลังจากนั้นให้กดติ๊กถูกตรง Data และ SAMP แล้วเลือกไปที่ Copy to Clipboard และกลับไปหน้าแรกเข้าไปที่ Android กดเข้า Android Data เหมือนเดิมเลยแบบที่พาเข้าตอนแรก ไปหาไฟล์ Mobile Morgan Game แบบที่พาเข้าเมื่อกี้ กดเข้าไปในไฟล์แล้วก็กด Paste เพื่อวางได้เลย แค่นี้ก็เป็นการลงเสร็จสิ้น อย่าลืมกดติ๊กถูกแล้วก็กด Over อะไรสักอย่างอันแรกก็ได้ขั้นตอนสุดท้ายก็กดเข้าเกมแล้วเข้าไปดูได้เลยว่า ลงสำเร็จหรือไม่ ก่อนเข้าเกมมันจะขึ้นว่าคุณเปิดใช้งานไฟล์ mod ของฉัน ถ้ามีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเนี่ยเราก็ลบตัวนั้นออกหรือว่าลบติดตั้งใหม่ได้เลยแต่ผมพาลงนี่น่าจะถูกต้อง ไม่ต้องลบลงใหม่นะครับ แล้วก็รอการเข้าเกมให้เรียบร้อย ไม่นานครับไม่นาน ครบ 102%ก็ดำเนินการเข้าเกมเรียบร้อยเห็นไหมจะมีความสดใสที่เพิ่มขึ้นของตัวเกมของ APK นะ ตัวเกมเดิมๆของเซิร์ฟมันไม่สวยแบบนี้นะ นี่ดูหูยชัดกว่าเดิมนะว้าว จะมีความคมชัดและสีที่สดขึ้นเผื่อใครอยากแบบเปลี่ยนบรรยากาศแบบเดิมๆอาจจะชอบหรือว่าไม่ชอบอยากแบบได้ภาพที่มันชัดขึ้นสีสดๆขึ้น ในคลิปก็อาจจะกระตุกหน่อยเพราะว่าเล่นผ่านมือถือผมก็ไม่ค่อยแรงเนาะใครอยากเปิดฟังก์ชันเปลี่ยนเมฆก็มาปรับตรงสภาพอากาศในตั้งค่าได้เนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนตัวเมฆได้หลากหลายเลยนะ ใครที่ไม่ได้เปิดใช้ไฟล์ไอ้ mod ก้อนเมฆเนี่ยก็จะไม่เห็นอะไรเลย แบบผมไม่สามารถปรับสภาพอากาศให้เป็นก้อนเมฆแบบนี้ได้ ลองปรับเลื่อนดู ถูกใจอันไหนก็เลือกอันนั้น และคลิปนี้ ผม SIT THE GAME ช่างซิดในตำนานขอตัวลาไปก่อนใครอยากให้ทำคลิปอะไรอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งชวนเพื่อนเข้ามาดูกันเยอะ อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะ จะทำให้ทีละอย่าง ไปเรื่อยๆ อ่ะเดี๋ยวเริ่มมีแรงทำคลิปก็ลันๆยาวๆกันนะ ไปแล้วจ้า